สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มขึ้นรถทัวร์คนขายตั๋วบอกได้นั่งข้างน้องผู้หญิงพอเจอตัวจริงอย่างพีคเป็นประสบการณ์การขึ้นรถทัวร์แบบสุดฮาเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาบอกเล่าเรื่องราวเมื่อพนักงานขายตั๋วบอกว่าเขาได้นั่งที่ติดกับน้องผู้หญิงแต่ความจริงสุดพีคโดยเขาระบุข้อความว่าเมื่อพนักงานขายตั๋วบอกว่าได้นั่งติดกับน้องผู้หญิงคนนึงนะคะขออนุญาตคนในคลิปงานนี้เจ้าของคลิปคงหวังว่าจะได้นั่งข้างๆน้องผู้หญิงสาวๆน่ารักเพื่อความชุ่มชื่นหัวใจระหว่างเดินทางแต่ผลที่ได้กลับตรงกันข้ามปรากฏว่าคนที่นั่งข้างๆกลับกลายเป็นคุณยายท่านหนึ่งซะอย่างนั้นงานนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเช่นน้องสาวไปไหนจ๊ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเรียกน้องหมดไม่สนรุ่นแม่รุ่นยายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้องผู้หญิงขนาดนี้ถ้าพี่ผู้หญิงจะขนาดไหนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้องผู้หญิงใช้ชื่อจองให้ยายผู้หญิงครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพีคกว่าที่คิดขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ